The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบแปด โลกใหม่ สอง แปลนิยายวันพฤหัสบดีที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันสิบแปด มันอาจเป็นยักษ์จากตำนาน ผู้อาวุโสสองพูดเสียงต่ำ พวกเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับจานชาและแจกันที่เราเห็นก่อนหน้านี้ เจ้าอาจพูดถูก แต่เกล็ดนี่มันใหญ่เกินไป แม้ว่าจะเป็นยักษ์ก็ตาม ผู้อาวุโสหนึ่งดูตกใจเมื่อเขาจ้องไปที่เกล็ด มีเกล็ดที่นั่น หนึ่งในพ่อมดตะโกน พวกเขามองไปในทิศทางที่เสียงมา และพบเกล็ดสีเทาขนาดมหึมาอีกอันที่อยู่อีกด้านหนึ่งทางซ้าย แองเจเล่มองไปรอบๆ แต่สิ่งเดียวที่เขามองเห็นคือหญ้าสีเขียว ไม่มีใครแปลกหน้ารอบๆ เขาใช้พลังกับเท้าของเขาและบินไปในอากาศ แองเจเล่บินสักพักหนึ่งเลยเริ่มสังเกตพื้นที่ เขาสังเกตเห็นว่าหญ้าบนพื้นดินเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอย่างช้าๆ สีเปลี่ยนจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวเข้ม และจากสีเขียวเข้มเป็นสีเหลือง ดูเหมือนสีของหญ้ากำลังเปลี่ยนภายใต้ดวงอาทิตย์ สีเปลี่ยนไปมาระหว่างสีเขียวและสีเหลืองสดใส แองเจเล่ขมวดคิ้วในขณะที่เขาเริ่มลดความเร็วลง ทุกคนใจเย็น ข้าคิดว่ามีบางอย่างแปลกเล็กน้อย เขาตะโกนและพยายามทำให้ฝูงชนสงบลง ฝูงชนหยุดพูดอย่างช้าๆ และพวกเขาทุกคนมองไปที่แองเจเล่ ท่านกรีน ท่านพบอะไรหรือ ไมค์ก้าวมาข้างหน้า ดูเหมือนพ่อมดคิดว่าเขาเป็นตัวแทน แองเจเล่ส่ายหัว ข้าไม่พบอะไร แต่ข้าคิดว่ามีบางอย่างขาดหายไปในอากาศ ผู้อาวุโสหนึ่งเดินมาหาแองเจเล่และพยักหน้า เขาสังเกตเห็นด้วยเช่นกัน วีเวียนและผู้อาวุโสสองตรวจสอบสถานการณ์แล้ว พวกเขามีข้อสรุปที่คล้ายกัน นี่อาจไม่ใช่ปลายทางของเรา แม้ว่ารังสีพลังงานที่นี่จะอ่อนแอ แต่การเคลื่อนไหวพลังงานก็ไม่เสถียร มันอาจหมายความว่าสิ่งมีชีวิตจำนวนน้อยที่อาศัยอยู่ที่นี่ นี่ไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับมนุษย์ แองเจเล่พยักหน้า ข้าเห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้อาวุโสหนึ่งพูด นี่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง หันหัวกลับไปรอบๆ และสังเกตให้ละเอียด พวกเขาทุกคนหันไปมองรอบๆ และเริ่มสังเกต ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาเห็นเป็นแผ่นดินที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าสีเขียว ไม่มีร่องรอยของทอร์นาโด มันเกือบจะดูเหมือนว่าไม่เคยมีทอร์นาโด ไมค์มีสีหน้าที่แปลกๆบนใบหน้า ทอร์นาโดหายไป เราจะสามารถกลับไปที่ทวีปกลางในอนาคตได้หรือไม่ พวกเขามองไปที่แองเจเล่เมื่อได้ยินคำพูดของไมค์ แองเจเล่เป็นคนนำพวกเขามาที่นี่ และพวกเขาเดาว่าแองเจเล่รู้คำตอบ ข้าไม่รู้ แองเจเล่ส่ายหัว ข้าคิดว่าเกล็ดเป็นคำตอบสู่ความลับ เราควรตรวจสอบมัน ข้าเห็นด้วย ผู้อาวุโสหนึ่งพยักหน้า สีของหญ้าเปลี่ยนไป หนึ่งในพ่อมดตะโกน หญ้าเป็นสีเขียว แต่ตอนนี้มันเป็นสีทอง วิเวียนก้มตัวลงและดึงหญ้า หญ้าเปลี่ยนเป็นฝุ่นสีเทาในสายลมหลังจากที่มันถูกดึงออกมาจากดิน มันไม่สำคัญ มุ่งหน้ากลับไปที่เกล็ดกันเถอะ แองเจเล่พูดเสียงเข้ม ทุกคนขึ้นรถม้า พวกเขากลับไปที่รถม้า และวัวก็เริ่มมุ่งหน้าไปที่เกล็ดที่อยู่ใกล้คาราวานที่สุด วัวอึดมาก พวกมันกินเพียงหนึ่งครั้งทุก สองถึงสาม เดือน วัวเหมาะสำหรับการเดินทางไกล และค่อนข้างเร็วเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตปกติ พวกมันวิ่งเร็วเท่ากับอัศวินมนุษย์ ตัดฉากนะครับ ท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงิน และแสงแดดสีทองได้สอดส่องลงบนยอดของภูเขา หญ้าสีเขียวเป็นประกายภายใต้แสงแดด บนยอดเนินมีเกล็ดขนาดมหึมาที่สูงมากกว่า สามพัน เมตร เกล็ดเป็นสีดำ และมันดูเหมือนว่าเกล็ดทำมาจากหิน ผิวของมันปกคลุมไปด้วยรอยแตกขนาดเล็กและตะไคร่น้ำสีเขียว ดูเหมือนเกล็ดทั้งตั้งอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว จานสองจานที่ห้อยอยู่ข้างทั้งสองของตาชั่งสมดุล มันไม่ได้เอนเลย ก้า ก้า เสียงกา มีเงาสีขาวผ่านท้องฟ้าสีน้ำเงิน มันเป็นนกที่ไม่มีหัวที่ทำให้เกิดเสียงแปลกๆ นกลงบนจานซ้ายอย่างช้าๆ และเริ่มดื่มน้ำจากมัน มอ คาราวานค่อยๆหยุดข้างหน้าตาชั่ง วัวยังส่งเสียงร้อง รถม้าทั้งหมดทาสีดำ และแทบจะไม่สังเกตเห็นได้จากตาชั่ง พวกมันดูเหมือนจุดสีดำขนาดเล็กเมื่อเทียบกับตาชั่ง มีลูกไฟสีแดงปลดปล่อยออกมาจากรถม้าคันแรก และลูกแสงบินขึ้นไป ลูกแสงมีทรงไข่และโปร่งใส มีเปลวไฟสีแดงกำลังลุกไหม้อยู่ภายในลูกแสง มันค่อยๆลงบนขอบของจานทางด้านซ้ายอย่างช้าๆ และเปลี่ยนเป็นมนุษย์ มันเป็นชายในชุดคลุมดำที่มีผมสีแดงยาว ผิวหนังของเขาซีดและมีสีหน้าที่ซับซ้อนบนใบหน้าของเขา มันเป็นแองเจเล่ที่ตัดสินใจตรวจสอบสถานการณ์คนเดียว แองเจเล่ยืนอยู่บนขอบของจานและมองไปที่น้ำ จานมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า สามร้อย เมตร และมันเกือบจะดูเหมือนทะเลสาบ แสงแดดสีทองได้สะท้อนอยู่ในน้ำที่ระยิบระยับ และลมก็พัดผ่านอย่างอ่อนโยน มีนกสีขาวหลายตัวที่ไม่มีหัวกำลังยืนกินน้ำอยู่ที่ขอบของจานโดยใช้คอของพวกมัน แองเจเล่ได้ยินเสียงมาจากอีกด้านและตรวจสอบแหล่งที่มาของเสียงอย่างรวดเร็ว มีลูกหมอกสีขาวลงในอีกด้านของจาน เขาเป็นผู้อาวุโสสอง แองเจเล่เปิดใช้งานรูนสื่อสารอย่างรวดเร็ว เขาได้ยินเสียงของผู้อาวุโสสองดังก้องอยู่ในหูของเขา กรีน เจ้าพบอะไรหรือไม่ แองเจเล่ส่ายหัวและตอบ ไม่ สิ่งเดียวที่ข้ามองเห็นที่นี่คือน้ำ แล้วท่านล่ะ ผู้อาวุโสสองตอบด้วยเสียงแปลกๆ ข้าพบลวดลายขนาดใหญ่ที่นี่ ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ข้าจะแสดงให้เจ้าดู หน้าจอแสงสีขาวรูปไข่ปรากฏข้างหน้าร่างกายของแองเจเล่หลังจากที่ผู้อาวุโสสองพูดจบ มีลวดลายสีแดงแปลกๆถูกแสดงอยู่บนหน้าจอแสง ลวดลายดูเหมือนวงกลมที่มีสามเหลี่ยมสองอันด้านบนของมัน ภายในวงกลมมีรูนับไม่ถ้วนที่ไม่ได้ทำตามลำดับใดๆ มีเส้น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แมลง สิ่งมีชีวิต และมนุษย์ บางรูนเรียบง่าย แต่ส่วนใหญ่ซับซ้อน แองเจเล่หรี่ตาลงแล้วสังเกตลวดลายอย่างระมัดระวัง เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเคยเห็นมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงของวิเวียนดังมาจากข้างหน้าจอแสง ข้าไม่รู้ว่าลวดลายนี้คืออะไร รูนภายในวงกลมมันดูไม่สมเหตุสมผล ผู้อาวุโสหนึ่งยังคงเข้าร่วมการสนทนา ข้าคิดว่ารูนเหล่านั้นไม่ได้มีความหมายจริงๆ ข้าจะแสดงให้พ่อมดคนอื่นดู รอสักครู่ พ่อมดบางคนล้มเหลวในการเข้าไปถึงระดับสูง แต่พวกเขาอาจรู้เพิ่มขึ้น พ่อมดที่สำรวจพื้นที่ต่างๆของโลกมักจะรู้ข้อมูลเรื่องแบบนี้มากกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มรอการตอบของผู้อาวุโสหนึ่ง แองเจเล่ได้ยินเสียงคนอื่นพูดผ่านหน้าจอแสง เขาเริ่มคิดในขณะที่ขมวดคิ้ว แสงสีน้ำเงินกำลังกระพริบข้างหน้าสายตาของเขา และมันดูเหมือนชิปทำให้เขานึกถึงบางอย่าง ข้าเคยเห็นลวดลายที่คุ้นเคยในหนังสือบางเล่ม ลวดลายไม่ได้มีความหมายจริงๆ อย่างไรก็ตาม มันใช้สำหรับการอธิบายและการแบ่งปันข้อมูลบางอย่าง ฮะ ผู้อาวุโสหนึ่งตกใจเล็กน้อย เขาไม่ได้คาดหวังว่าแองเจเล่จะรู้ในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ แล้วลวดลายพยายามอธิบายอะไร บางทีมันอาจเกี่ยวข้องกับตาชั่ง มันก็เป็นไปได้ แองเจเล่พยักหน้า วิเวียนเห็นด้วย ใช่ รูนเหล่านั้นไม่ได้ปลดปล่อยพลังงานใดๆ นั่นอาจเป็นคำอธิบายเท่านั้น นั่นใคร ทันใดนั้นก็มีใครบางคนที่อยู่ด้านล่างตะโกน ดูเหมือนพวกเขาพบบางอย่าง แองเจเล่และผู้อาวุโสสองกระโดดออกจากตาชั่งทันที เขาตกลงไปที่ข้างล่างด้วยความเร็วสูง แต่พวกเขาลงบนพื้นโดยไม่มีปัญหาใดๆ ไมค์และชุดคลุมดำชายอีกสองคนล้อมรอบสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างมนุษย์แปลกๆไว้ตรงกลาง พวกเขายืนอยู่บนพื้นดินข้างรถม้า พ่อมดเตรียมสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์ของพวกเขาไว้แล้ว สิ่งประดิษฐ์เวทมนต์กำลังส่องแสง ดูเหมือนพวกเขาสามารถเปิดใช้งานได้ทุกเวลา เกิดอะไรขึ้น ฝูงชนที่นำโดยผู้อาวุโสหนึ่งรวมตัวกับพวกเขา แองเจเล่และผู้อาวุโสสองยังคงเข้าใกล้พวกเขา พวกเขาเห็นคนที่ถูกล้อมโดยพ่อมดได้อย่างชัดเจน มนุษย์คนนี้แปลก เขากำลังสวมชุดผ้าลินินสีเทา และหัวของเขาเป็นแว่นขยายขนาดใหญ่ กระจกของมันโค้งเล็กน้อย คนคนนั้นดูเหมือนมนุษย์ผู้ชาย เนื่องจากหัวที่เป็นแว่นขยาย อย่าฆ่าข้าได้โปรด คลื่นพลังจิตที่ชายคนนั้นปลดปล่อยออกมากำลังส่งข้อความไปหาพ่อมดรอบๆ ชายคนนั้นส่ายหัวและใบหน้าของพ่อมดกำลังสะท้อนอยู่ในแว่นขยาย ผู้อาวุโสหนึ่งขยับเข้าไปใกล้ชายคนนั้น และบอกให้พ่อมดไม่ร่ายคาถา เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นผู้อยู่อาศัยพื้นที่นี้ใช่หรือไม่ เขาถามด้วยคลื่นพลัง การใช้คลื่นพลังจิตเพื่อแลกเปลี่ยนข้อความเป็นเทคนิคพื้นฐาน อย่างไรก็ตาม มีเพียงข้อความที่เรียบง่ายที่สามารถส่งผ่านคลื่นพลังจิต เทคนิคนี้ยังคงถูกใช้โดยเผ่าโบราณที่มีพลังจิตที่แข็งแกร่ง ชายคนนั้นสงบลงหลังจากได้รับข้อความจากผู้อาวุโสหนึ่ง ข้าเป็นมนุษย์แว่นขยาย พิธีกรรมไม่ใช่ความผิดของข้า เขาชี้ไปที่ผู้อาวุโสหนึ่งและก็ชี้ไปที่ตาชั่งข้างหลังเขา พิธีกรรมหรือ วิเวียนสังเกตเห็นว่าชายคนนั้นพูดคำนั้นเมื่อเขาชี้ไปที่ตาชั่ง เจ้าหมายความว่าตาชั่งใช้เพื่อพิธีกรรมงั้นหรือ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนชายคนนั้นไม่เข้าใจประโยค วิเวียนทวนประโยคด้วยคลื่นพลังจิต แต่ชายคนนั้นเพียงชี้ไปที่ตาชั่ง แลกเปลี่ยน พิธีกรรม เจ้า ทันใดนั้นเขาก็ตะโกน และพ่อมดก็ตกใจเล็กน้อย มันหายไป หายไปหรือ วิเวียนและผู้อาวุโสหนึ่งสบตากัน บางทีตาชั่งอาจมีความสามารถในการเริ่มต้นพิธีกรรมบางอย่าง สิ่งที่อยู่ในวงกลมหมายถึงสิ่งที่สามารถเสียสละได้ และนั้นเป็นเหตุผลที่มีหลายสิ่งมากมายในนั้น ข้าคิดว่าตาชั่งสามารถเปิดใช้งานพิธีบูชายัญ และมันจะเทเลพอร์ตเราไปที่ไหนสักแห่ง ข้าคิดว่าท่านพูดถูก ทันใดนั้นแองเจเล่ก็เปิดปาก ดวงตาของเขาปกคลุมไปด้วยแสงสีแดง เขาตรวจสอบความทรงจำของมนุษย์แว่นขยาย และได้รับข้อมูลบางส่วน ประตูวาร์ปสามารถใช้ผ่านพิธีกรรมเท่านั้น มาลองกันเถอะ ตกลงให้ข้าลองประตูวาร์ป วิเวียนไปที่จานซ้ายทันที แล้วเราควรใช้อะไรเป็นข้อเสนอ ผู้อาวุโสหนึ่งถาม ข้ามีหัวใจเวทมนต์ แองเจเล่เอาหัวใจสีเทาออกมาจากกระจก หัวใจยังเต้นอยู่ แล้วก็จบกับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงไหนไม่ได้ลงคลิปก็คือลืมนะครับ หรือขี้เกียจนั่นแหละ เออ ก็ถ้ามีคนทวงก็เดี๋ยวลงให้นะครับ ไปแล้วครับแล้วไป ตอนนี้อัดดองไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใครอยากต่อก็แต่คอมเมนต์บอกได้นะครับแบบเอ้ยขออีกตอนนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับครับสำหรับไป